แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ไปเลย ไปเลย Knock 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 let me in เหรอคะ สีอะไรคะ
เอาสี brown
สี brown เหรอข้าวปุ้นล่ะคะ
เอาสี pink
Pink เหรอ pink ไหน
เอาสี pink เอาสี brown
สี brown เหรอ
ป๊อปปี้เอาสี green
Green เหรอคะ
ป๊อปปี้เอาสี green
กินสองรสไงจะได้แบ่งกันโอเคไหม โอเคไหม
เอา
โอเคไหมคะ
สีแล้ว
แล้วข้าวปุ้นใช้สีอะไรคะ
ใช้สี purple
สี purple ปุ้นปุ้นระบายแค่ช่องนี้นะคะ โอเคไหม
Brown and green. Brown and green.
Yeah.
Green tea. Green tea. And green tea brown. Green tea brown.
ไหนลองแชร์กันซิว่ามันจะอร่อยไหม เป็นไงคะ อ่ะ พี่ปั้นแชร์ปุ้นแล้วค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหม อืม อืม อ่ะเต้นเต้น เต้น เดี๋ยวถ้าเต้นพี่เขาให้กินอีกนะ เต้นเดี๋ยวพี่เขาจะให้กินอีกนะ เร็ว
I shall kill. I shall kill too.
ใช่
White.
ใช่
White and black.
บ๊ายบาย
Yeah.
เขาปั้นอ้วก นิ่งได้5 นาที เอ๊ะ หรือ5 วิดี และสภาพตอนนี้ ก็ดุกดิกเหมือนเดิมค่ะ อ๋อ ดุกดิกเหมือนเดิมเลย